อ่าแรงงานพม่านะคะ ทุกคนว่าเป็นหยังเพิ่นคือได้ชื่นชมแล้วก็บอก
เคยสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมคนพม่าถึงเข้ามาทำงานที่ไทยกันเยอะมากๆเนาะประเทศเขาไม่มีงานทำได้ไงใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาตอบคำถามให้เนาะ สองสาม ข้อ ข้อที่หนึ่งคือค่าแรงต่ำมากเนาะค่าแรงขั้นต่ำที่นู่นน่ะแสนจาร์ดแสนจาร์ด ถ้าเทียบกับเงินไทยแล้วแค่ สองพัน กว่าบาทเนาะเพราะฉะนั้นไม่พอเนาะ ข้อที่สองคือภาวะครอบครัวเนาะบางคนเขาครอบครัวเขาเยอะเนาะบางคนน่ะมีถึงสิบคนเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมาทำงานที่ไทยเนาะเพื่อหาเงินค่าไหนจะค่าเล่าเรียนของลูกๆอีกเนาะข้อที่สามคือไม่ค่อยมีงานทำเนาะบางคนเด็กที่จบมาใหม่ๆเนาะยังไม่ค่อยมีงานทำกันเลยคนที่ไม่จบนี่หางานยากมากๆเนาะคนที่จบอะถึงจะได้แค่เดือนหนึ่งอะแสนจาร์ดหรือว่าสองแสนจาร์ดเพราะฉะนั้นไม่พอเนาะคุณถึงได้เห็นว่าเด็กที่ไปทำงานที่เมืองไทยทำไมอายุน้อยจังอายุแค่สิบเก้า ยี่สิบต้นๆเองเนาะเพราะนั่นแหละค่ะภาวะการไม่มีงานทำนั่นเองเนาะข้อที่สามข้อที่สี่เลยคือ อ่า ของแพงมากเนาะของนี่แต่ละอย่างเข้ามาจากประเทศนอกเข้ามาจากเมืองไทยบ้างเนาะเพราะฉะนั้นเงินเดือนนิดเดียวเองกับค่าของที่มันแพงมันไม่สามารถที่จะ ทำได้แล้วเนาะทำให้ตายยังไงก็ไม่รวยเนาะข้อที่ห้าคือคนอันนี้คือเป็นความลับจริงๆเลยจากที่นู่นเนาะเพราะว่า คือเขาคนพม่าเขาชอบอิจฉากันเนาะคนนู้นมีฉันก็อยากมีบ้างคนนั้นอยากมีนู่นอยากมีนี่บ้างเนาะแต่ว่าทำงานที่นู่นมันไม่พออยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเข้ามาทำงานที่เมืองไทยนี่เป็นสาเหตุที่คนพม่าถึงเข้ามาทำงานที่เมืองไทยกันเยอะมากๆเนาะ
สบายดี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แพรว่ากะ สิมาขอเว้าเนาะทุกคนเนาะกับทักทายสบายดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการเด้อจ้ามื้อนี้แพรว่ากะสิมาขอเว้าเนาะเกี่ยวกับที่ว่าประเด็นที่แบบว่า เอออ่าแรงงานพม่านะคะ ทุกคนว่าเป็นหยังเพิ่นคือได้ชื่นชมแล้วก็บอกเหตุผลไปเนาะเกี่ยวกับการที่อยากมาทำงานในประเทศไทย เพราะว่าช่วงนี้หรือว่าวินาทีนี้ก็แล้วแต่นะทุกคนมันอาจจะยัง อ่า เป็นกระแสเนาะบ่ว่าจะจากประเด็นดราม่าก็คือเรื่องมวยต่อมาแล้วก็มีแบบว่าอ่าเรื่องการท่องเที่ยวนะทุกคนว่าอิหยังต่างๆจนกระทั่งมาเรื่องแรงงานเนาะและก็ อ่า แรงงานพม่าของเราหรือว่าชาวพม่าของเราเพิ่นก็ได้เปิดอ่าประเทศเนาะที่จะได้เข้ามาเที่ยวอยู่อ่ามาเที่ยวหรือว่ามาทำงานในประเทศไทยนะทุกคนนั่นก็เป็นกระแสที่ตอบโจทย์ให้กับคนไทยมากๆเลย และในคลิปที่เบื้องต้นที่แพรว่าได้ อ่า ให้เบิ่งไปนะทุกคนกะว่าจะมา reaction หลายมื้อเลยนะกะ เพิ่งจะได้มีโอกาสเนาะทุกคนว่างที่จะมา reaction แล้วก็สิมาเล่าถึงนิสัยของแรงงานพม่าเดียวกันนะทุกคนที่ อ่า หลายๆคนหลายๆท่านเนาะหลายๆคอมเมนต์ที่บอกว่าแรงงานพม่านิสัยดีน่ารักนะทุกคนแบบว่าบ่เว้าลับหลังอีหยังต่างๆนานานะทุกคนแพรว่ากะสิมาขอเว้าในความคิดหรือว่าในความรู้สึกของแพรวาที่แพรวาได้เป็นคนหนึ่งที่ได้ใช้แรงงานเนาะทุกคน อาศัย อ่า ใช้แรงงานอยู่ในประเทศไทยนี้มาหลายปีนะ บอกง่ายๆเลยนะทุกคนว่าก็หลายปีมากๆเนาะและแพรว่าก็เลยสิมาเว้าว่าในฐานะที่แพรวาได้เคยใช้แรงงานอยู่ไทยแพรวาก็เคยได้ใช้แรงงานหรือว่าได้ทำงานร่วมกันกับคนพม่านั่นเองเนาะทุกคนแล้วก็สิมาเว้าว่าเพิ่นเป็นแนวใดนิสัยของเพิ่นเนาะ แพรวาบอกเลยนะทุกคน เป็นคือที่ เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์นะทุกคนอันนี้คือแพรวาสิขอเว้าเฉพาะบ่รวมกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าบอกเลยนะก่อนอื่นอะคือแต่ละแต่ละบอนแต่ละ แต่ละประเทศก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีนะทุกคนเนาะ แต่ว่าในกรณีนั้นที่แพรวาเคยเห็นน่ะบอกง่ายๆคือเฉพาะเป็นผู้แม่หญิงเนาะทุกคน พม่าคนแม่หญิงนะ ถ้าเป็นแม่หญิงอ่ะถ้าบางคนอ่ะที่นิสัยดีก็ดีมากๆนะทุกคนดีอะเลียรอนะ ดีมากๆดีจริงๆดีแบบดีสุดๆนะทุกคนขยันแล้วก็ดีสุดๆดีจริงๆแต่บางคนคือ ไม่เอาอะไรเลยขี้เกียจชอบเอาเปรียบคนอื่น ก็มีเหมือนกันนะทุกคนกับบ่แตกต่างกับคนลาวคนหยังเนาะทุกคนแต่ว่าแพรวาโชคดีคนหนึ่งที่แพรวา มีเพื่อนแล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะทุกคนอ่ะมีทั้งเพื่อนมีทั้งพี่เนาะที่เคยทำงานร่วมกันน่ะ บอกเลยว่าเขาเป็นคนนิสัยดีมาก นิสัยดีมากๆนะทุกคนแล้วเขาก็เป็นคน ขยันพูดจริงทำจริงคือก่อนหน้านั้นน่ะเนาะแพรวาจะเล่าเนาะ ทำไมคนไทยถึงชอบแรงงานพม่ามากกว่าคนลาวหรือเขมรกัมพูชาหรือว่าเวียดนาม เพราะว่ารวมๆแล้วนิสัยของคนพม่านะทุกคนเขาเป็นคนที่ขยันและอดทนบ่เลือกงานนะอันนี้คือเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นนะทุกคนก็ไม่ได้เหมารวมหมดนะว่าแรงงานเราจะไม่ดีหรือไม่ขยันบางคน แพรวาจะพูดง่ายเลยแพรวาจะไม่ขอชมใคร สำหรับแรงงานคนลาวนะแพรวาจะชมน้องบังออน นะทุกคนแพรวาจะชมน้องบังออนมากๆเลยหรือน้องบังออน Channel เขาตัวเล็กมากแต่เขาเป็นคนที่อดทนมากๆทำงานนี่ทำได้ทุกอย่าง และในชีวิตไม่เคยกลัวอะไรนี่คือแพรวาสามารถยืนยันนั่งยันนอนยันตีลังกายันก็ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นนะทุกคน สำหรับน้องออนเนาะนี่คือคือกล้าการันตีเลยเขาเป็นคนที่ขยันมากและทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ นะคะทุกคนเขาทำได้ทุกอย่าง และเขาสามารถเปิดใจที่จะ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเขาไปแต่งงานมีแฟนแพรวาปั่นจักรยานกลับมาห้องนะ มีแต่คนถามว่าน้องพี่ออนใช่ไหมน้องพี่ออนเหรอคะคิดถึงพี่ออนจังเลยน้องๆคิดถึงมากๆนะคุณพ่อคุณแม่ของน้องนะทุกคนคือคิดถึงมากอันนี้แพรวาขอพูดจากใจจริงๆเลยแพรวา ในฐานะที่แพรวาทำงานในไทยนะทุกคนมานานมากแพรวาบอกเลยว่า น้องออนคนหนึ่งที่เป็นคนทำได้ทุกอย่างจริงๆ เป็นคนที่ไม่เลือกงานเป็นคนที่ทำทุกอย่างไม่มีว่าคำว่าว่าไม่ทำไม่มีคำคือทุกสุดๆอะทุกคน อันนี้คือคนลาวที่แพรวาอยากจะชื่นชมเนาะที่ อ่าเคยทำงานร่วมกันมาที่รู้จักกัน ในฐานะทั้งที่เขาไม่ใช่น้องแท้ๆของแพรวานะทุกคนเป็นลูกพี่ลูกน้องเนาะแพรวากล้าพูดเต็มปากเลยว่าสุดยอดแพรวายกนิ้วโป้งให้เลยอ่ะแต่มาพูดถึงแรงงานชาวพม่านะทุกคนที่แพรวาเคยเจอดีไหมดี ยกตัวอย่างนะแพรวาเคยทำงานที่เดียวกัน กับเขาและทีเนี้ยเขาทำงานร้านก๋วยเตี๋ยว แต่แพรวาทำงานบ้านเนาะทีเนี้ยทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะทุกคนมันเป็นร้านใหญ่มากและทีนี้ก็เปิดเปิดไปนานสักพักหนึ่งและทีเนี้ยก็คือ รายได้อะมันไม่ค่อยจะโอเคเนื่องจากว่า แรกๆอะเจ้านายก็คือทำเสริมนี่แหละ ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรแต่พอเปิดไปสักพักหนึ่งเนาะคนงานก็กลับบ้านเอยทยอยกลับบ้านอะไรต่างๆนาจนกระทั่งมีแรงงานคนพม่าไม่กี่คนทุกคนประมาณสองคนนี่แหละ แต่เนื่องจากว่าคนเนี้ยเขาเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งและเป็นคนที่ขยันมากเป็นผู้หญิงจะเรียกว่าผู้หญิงแท้ก็ไม่ใช่เนาะอันนี้คือเราไม่ได้ว่าเพศนะเขาเป็นคนคล้ายๆทอมมาทุกคน แล้วทีเนี้ยคือไปเจอกันเนาะ ไปเจอกัน ไปเจอกันแล้วเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากพูดง่ายๆคือเขาเป็นทอมอ่ะชอบผู้หญิงด้วยกันเนาะ และทีนี้เขาก็เลยแบบนิสัยดีมากและสุดท้ายอ่ะเจ้านายเราก็คิดว่าเออเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่แบบว่า มันไม่ใช่ผู้ชายทุกคนถึงจะเป็นทอมก็เถอะ เจ้านายก็เลยแบบว่าเป็นเจ้านายเดียวกันกับแพรวานี่แหละแต่ว่าเขาเป็นทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะที่นี่ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเจ้านายก็เลยเห็นความขยันความดีของเขานะทุกคนอันนี้คือชาวพม่าเนาะขยันแล้วอดทนแล้วก็แบบซื่อสัตย์อะ จนกระทั่ง เขาอะ เอามาอยู่บ้านด้วยเพื่อให้มาทำกับข้าวนะทุกคนให้มาทำกับข้าวคิดดูว่าความ ไว้วางใจความ ไว้เนื้อเชื่อใจการได้รับผล ที่ดีตอบมาคือเขาเอ็นดูมากๆเพราะแพรวาบอกเลยว่าแพรวาเจอมาก็คนดีเยอะนะ โดยเฉพาะยกตัวอย่างเนาะที่เจอครั้งล่าสุดนะทุกคน ที่เคยทำงานด้วยกันนี่แหละแต่ก่อนจะอยู่กับน้องนุชดาวแล้วก็แพรวา นะทุกคนเขาก็เป็นคนพม่าเหมือนกันแต่ทำกับข้าวเก่งมากแล้วก็ขยันแต่ว่าเขาก็จะแบ่งแผนกกันเนาะแล้วก็เป็นแม่บ้านด้วยอะไรต่างๆนานาทุกคนแล้วเขาก็มีญาติพี่น้องอ่ะ แพรวาเห็นเขานะทำมากทำงานเยอะมาก และที่สำคัญ เจ้านายรักมากทุกคนเขาทำแบบโอ้โหเวลาให้ตุ๊จีนเนี่ย คือ ทำไมแพรวาถึงรู้กล้าพูดเพราะว่า อันนี้คือแรงงานพม่านะคะที่พูดถึงอยู่ แพรวาไปเนาะไปกับน้องแล้วก็ไปกับเจ้านายอ่ะคือเจ้านายแต่ละคนอ่ะเขาจะให้อั่งเปาคือ จะให้แบบทุกคนเลยแล้วก็จะให้แบบขอบใจมากนะ อาจจะพูดคำว่าขอบใจเนาะคนที่น้อยกว่าอายุน้อยกว่าจะพูดคำว่าขอบใจ หรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแต่เขาจะบอกว่าขอบใจมากนะที่ช่วยกันดูแลอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนคือแพรวาจนถามว่างงมากเลยว่าเขาเป็นคนพม่าหรอแล้วเขาบอกว่า เป็นพี่น้องกัน กับ เพื่อน กับพี่ที่ ทำงานใกล้ๆกันนะทุกคน โดยที่แพรวาไปทุกตอนเย็นไปทุกวันแต่แพรวาไม่รู้เลยว่าเขาเป็นพี่น้องกันเพราะว่าเขาไม่คุยกันเลยเวลาทำงานอ่ะคือไม่คุยไม่เล่นไม่อะไรกัน ทั้งที่อยู่บ้านหน้าบ้านติดกันนะทุกคนหน้าบ้านอ่ะ หันหน้าเข้าหากันอ่ะ จนกระทั่งเราถาม วันที่ไปรับตรุษจีนไปรับแต่เอี่ยทุกคนซองตรุษจีนอ่ะ เขาก็บอกว่าเป็นน้องสาวแพรวาสงสัยมากนะน้องสาวแท้ๆเหรอพี่ใช่น้องสาวแท้ๆโอ้โหรู้จักกันมาตั้งนานอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายเดือนแพรวาไม่เคยรู้เลยเพราะว่าเขาไม่คุยกันแบบ ไม่ชุ้งซิงไม่อะไรคือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต่างตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองทุกคนอันนี้คือเราก็เจอมามาเยอะนะแพรวาก็เลยอยากจะบอกว่าเออจริงๆอ่ะนิสัยพม่าก็ คนพม่านิสัยดีเยอะมากนะทุกคนก็ อย่างที่คนไทยบอกแต่แพรวาไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนไม่ดีนะพม่าคนที่ไม่ดีก็มีคนที่เจอเอาเปรียบก็มีแพรวาก็เคยเจอเพื่อน หรือว่ารุ่นน้องรุ่นเพื่อนนี่แหละที่เคยทำงานด้วยกันนะทุกคนเขาก็ชอบเอาเปรียบคนอื่นเนาะ เวลาจะนอนเนี่ยแต่ก่อนแพรวาเคยทำงานโรงงานเนาะโรงงานเย็บผ้านะทุกคนเวลาจะนอนเขาก็ชอบคุยโทรศัพท์ตอนดึกใช่ไหมดึกดื่นก็ยังคุยกับแฟนเขานะ คุยจนดึกจนดื่นทีเนี้ยโรงงานอ่ะเรานอนกันเป็นเป็นหมู่คณะทุกคนนอนกันทีละเยอะๆอ่ะ เราก็จะนอนใช่ไหมแพรวาเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนนอนหลับยากมากได้ยินเสียงอะไรก็ไม่หลับเสียงพัดลมดังนิดนึงก็นอนไม่หลับนะทุกคนเป็นคนที่นอนหลับยากมาก จะตื่นจะตื่นแล้วทีนี้เราก็เลยบอกเออคนอื่นเขาพูดแล้วไงว่า ไปคุยข้างนอกได้ไหมคนอื่นเขาจะนอนไม่ต้องคุยในห้องคือคนนอนอ่ะประมาณสิบกว่าคนนะทุกคน อันนี้คือคนพูดถึงคนชอบเอาเปรียบเนาะก็มีเหมือนกันนะพม่าไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะ และทีนี้ก็ไม่ไปนะทุกคนจนกระทั่งแพรวาเป็นคนที่ อ้าวแพรวาก็พูดแล้วเนาะก็บอกแล้วเออไปคุยที่อื่นได้ไหมหรือคือนอนไม่หลับเราทำงานไม่ได้อะไรคือเขาทำงานเป็นรายเดือนใช่ไหมส่วนแพรวาทำงานเหมา ทำงานเย็บผ้าเราต้องทำงานเหมาใช่ไหมทุกคนคือเหมามันจะหนักกว่ารายเดือนอยู่แล้วเนาะ เขาก็เลยไม่ไปแล้วทีนี้ก็เลยแบบเออหลายๆคนหลายๆพูดบอกกันแล้วบอกแล้วบอกอีกไม่ใช่แค่วันเดียวนะทุกคนคือเราต้องพูดทุกวันเลยเหรออะไรประมาณเนี้ย แล้วมีวันหนึ่งที่เขาออกไปแล้วเขาปิดประตูเสียงดังมากตึ้งเลยนะทุกคน คือเราก็บอกว่าเออทำไมต้องทำอย่างนี้คือแพรวาก็เดินไปเลยนะทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไม ต้องไม่พอใจด้วยล่ะคนอื่นนะอยู่กันห้องเป็นสิบคนเลยนะคนอื่นเขานอนไม่หลับอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เราก็ต้องเชื่อฟังสิก็คือทะเลาะกันวันนั้นทุกคนก็เลยแบบเออก็เลยต่อจากนั้นมาแล้วก็เลยคุยกันว่าเออต้องถ้าจะคุยต้องไปคุยนอกนอกห้องนะอะไรประมาณนี้ ก็คือมีแล้วในกรณีหนึ่งคือทำงานบ้านด้วยกันทุกคน อันนี้เนาะที่แพรวาเคยเจอนะทุกคนก็เจอคนดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ส่วนมากบอกเลยว่าจะเจอแต่คนดีๆเยอะมากนะชาวพม่าเนาะ ที่แพรวาได้เจอนะทุกคนอันนี้ก็ต้องขอบคุณเนาะที่ช่วยกันแบบว่าต่างคนต่างต่างช่วยกันเนาะ แล้ว เขาจะซักผ้าช่วงเวลาที่แพรวาจะมาทำงานคือแพรวาเข้างานแปดโมงเนาะแพรวาทำงานบ้านเขาอะเลี้ยงน้องเขาจะเข้างานอะ ประมาณเขาก็เข้าแต่เช้านั่นแหละจนกระทั่งอะเขารู้ว่าแพรวาจะมาทำงานและแพรวาต้องขึ้นไปเอาผ้าด้านบนอะมาซัก เขารู้ว่าแพรวาจะซักเขาดันเอาเสื้อผ้าของน้องอ่ะเข้าไปในซักเอาไปซักแล้วแพรวาก็บอกไม่เป็นไรเราก็ไปทำอย่างอื่นไปแพรวาก็ไปกวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างชาม อ่ะจนกระทั่งผ่านไปประมาณเอาเข้าตั้งแต่เช้านะทุกคนแปดโมง ผ่านไปสิบเอ็ดโมงเที่ยงเขายังไม่ตากผ้าแพรวาทำงานบ้านเสร็จแพรวาจะเอาผ้าเข้าเครื่องเนาะ เขาอาจจะเป็นคนรับหน้าที่อ่ะเอาเสื้อผ้าเด็ก ก็คือน้องเพราะเป็นพี่เลี้ยงเนาะ ส่วนแพรวาจะเอาเสื้อผ้าผู้ใหญ่เพราะว่าเป็นแม่บ้าน ก็คือแยกแผนกกันนะทุกคน แล้วทีนี้อ่ะไม่ยอมเอาไปตากทุกคนรอที่จะให้แพรวาตากให้แพรวาก็เลยถามว่าทำไมพี่ไม่เอาออกไปล่ะ เออก็ เอาออกให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะไปตากอ่ะเราก็ทำให้เนาะแรกๆเราก็ทำวันต่อมาเราก็เริ่มทำทำมันทำหลายครั้งมากทุกคนและทีเนี้ยแพรวาโกรธเนื่องจากว่าเราเป็นเด็กใหม่เนาะเขาเป็นเด็กเก่าใช่ไหมใหม่ก็ใหม่เก่าก็เก่าเด้อแพรวาเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบและก็ไม่เอาเปรียบใครอันนี้จริงๆกล้าสาบานเลย เราก็พูดนะแล้วก็นั่นก็โมโหมากนะทุกคนสุดเดือดหมดความอดทนก็แบบใส่กันอย่างเต็มที่เลยพี่ตกลงพี่จะเอาข้าวหาประแสงอะไรอ่ะขอโทษนะทุกคนที่พูดคำไม่เพราะ ถ้าพี่จะเอาเข้าแล้วพี่ไม่ออกมาตากเนี่ยพี่ไม่ต้องเอาเข้านะ รอให้หนูเอาเข้าก่อน ซักผ้าทุกคนเสื้อผ้าเด็กอะส่วนมากมันก็สองชั่วโมงกว่าเนาะ สูงสุดนะทุกคน แต่ว่าไม่ยอมที่จะเอาไปตากต้องให้รอให้เราออกทุกวันอันนี้ก็คือ เรื่องราวที่มันมีสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะนี่ก็คือทั้งหมดเรื่องราวที่แพรวามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็อยากจะบอกเลยนะทุกคนก็ ยินดีด้วยนะคะกับแรงงานชาวพม่าเนาะที่ช่วงนี้เนื้อหอมนะคะทุกคนก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเพราะว่าอยากจะบอกเลยว่า เอ็นเราก็เข้าใจเขานะเพราะว่า คือคนทำงานด้วยกันนะมันจะเข้าใจนะทุกคนแพรวาก็ดีใจด้วยนะคะก็ยินดีมากๆแล้วก็ ขอบคุณเหมือนเดิมนะคะที่ยังให้การ อ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะมิตรไมตรีที่ดีต่อกันทั้งที่เจอดีแล้วก็ไม่ดีนะคะทุกคนก่อนอื่นนะแพรวาบอกเลยนะทุกคนว่ามีทั้งคนลาวพม่ากัมพูชาเขมรหรือว่าเวียดนามหรือว่าไทยก็ดี มีทั้งคนดีและไม่ดีนะคะทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยึดคือถ้าเราเชื่อมั่นในความดีหรือว่าในสิ่งที่เราทำอะทุกคนไม่มีอะไรที่จะมาทำร้าย เราได้ไม่ว่าจะเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการที่เรา อาศัยพึ่งพาใครอะไรต่างๆนานาทุกคนมิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีหรือเพื่อนที่ดีอ่ะถ้าเราคิดดีทำดีอ่ะทุกคนมันก็จะได้รับผลดีๆคนอื่นอาจจะเดือดร้อนแต่เราก็อาจจะเดือดร้อนอยู่แต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นมากเนาะ โอเคนะคะคลิปนี้แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ